นี่ว่ามีเผ็ดนะ นี่ เผ็ดที่ทำนี่นะ ฮ่าเผ็ดอีดีพี่น้อง โมเมนต์ก็ตัว เวียดมีจีนมีฝรั่งอยู่นั่งนี่บ่ มามาพี่น้องมาข้ามแดก ว่ามันสิเผ็ดสมใจบ่สิเผ็ดสมใดอันมีเผ็ดฮะ นี่ว่ามีเผ็ดนะ นี่ เผ็ดที่ทำนี่นะ หืม เผ็ดละบ่สำนี่นะ หืมสำนี่ดีวะ สำนี่นี่วะมีเผ็ดนะ อืม รีวิวคือว่ามาเผ็ดแท้เผ็ดว่าจนสิเป็นสิตาย บ่าวสินกินเว้นสิเผ็ดอีกจัง อื้อสำเนี่ย มันบ่ได้เผ็ดปานนั้นพี่น้อง มันบ่ได้เผ็ดปานนั้นพี่น้องมันหอนซื่อๆ ฮ่า ฮ่าเผ็ดอีดีพี่น้อง บ่แม่นกับตัวเลยพี่น้องเผ็ดอีดี ไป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  ยอมยอมยอมพี่น้องเผ็ดได้เผ็ดได้ น้ำไปใช่ปะเนี่ย โอ้ยน้ำก็เบิดอีกบัดนี้ เผ็ดอีดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่าวสินเฮ็ดมันเป็นการแสดงพี่น้องเอ้ย บ่ได้เผ็ดดอกเป็นการแสดงเฮ็ดซื่อๆบ่าวสินเฮ็ดคือเผ็ดนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นการแสดง บ่ได้เผ็ดจักดีพี่น้อง มันบ่ได้เผ็ดดอกพี่น้องเอ้ย